โอเคนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตนะครับ จอเจ็ดนิ้ว นะครับผมก็ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นรุ่นจอเจ็ดนิ้วนะครับเป็นจอใหญ่นะครับ จอใหญ่ตัวนี้นะครับ เทียบกับ เครื่อง ทู นะครับเนี่ยก็จะใหญ่กว่าเครื่อง ทู นะครับจอชัดนะจอใหญ่ สำหรับคนที่แบบชอบจอใหญ่ๆนะครับก็จัดไปเลยนะครับสามารถส่งแท็บเล็ตมาทำได้นะครับผม ตัวนี้นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะ test นะครับจะแนะนำก่อนตรงนี้ก็ปุ่มเปิดปิดนะครับกดค้างก็จะเป็นการเปิดปิดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นช่องไมค์ ช่องไมค์จะเป็นแบบสายแลนนะครับเสียบ แบบนี้นะครับ ที่เปิดปิดนะครับ แล้วเปิดจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ไปให้สุดแล้วก็ถอยมานิดนึงนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นสายชาร์จสำหรับชาร์จแท็บเล็ตนะครับตัวนี้จะเป็นรูชาร์จสำหรับแบตเตอรี่นะครับ คือเราไม่สามารถทำให้มันอยู่รูเดียวกันได้นะเพราะว่ามันวงจรคนละส่วนนะครับ ถ้ามันทำรูเดียวแล้วมันจะฮัมนะครับฮัมมันก็ฟังมันก็ไม่ ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับโอเคอ่ะ นี่ก็ เปิดขึ้นมาแล้วก็ ลงโปรแกรม TeamSpeak ให้แล้วนะครับ TeamSpeak TeamSpeak นะครับลองฟัง มีคนคุย
ยมาที่จังหวัดสระแก้ว รับความสุขดูความสื่อได้สิบหกระดับห้าเหตุการณ์ทั่วไปปกติหกสิบหนึ่งประ
ครับ
เรียนเชิญมือที่ได้สมัครท่านต่อไปเบอร์หกเข้าได้
ลำโพงตัวใหญ่
กู้ภัยวิภาศูนย์สองห้าเจ็ด
วิภาศูนย์สองห้าวหนึ่งวสิบหก
อธิภาถนนวิภาวดีสิบหกสี่หกศูนย์เจ็ด
ครับส่วนตัวนี้วิธีเร่ง volume ก็ back กลับไปหนึ่งที
วิภาศูนย์สองห้าวสิบถนนวิภาวดี
นะครับ back กลับไปหนึ่งทีนะครับแล้วกดที่ไมค์ นะครับมันจะเป็นการเร่งเสียงนะครับ ถ้าต้องการลดเสียงก็เอานิ้วปาดไปเลยครับแบบนี้นะครับลดเสียง นะครับ นะครับโอเคแล้วก็กด cancel ครับถ้าต้องการจะพูดคุยนะครับ นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ test test โอเคนะครับอ่ะผมขออนุญาต ฟังเสียงที่ตัวนี้นะครับเราจะกดคีย์พูด ทดสอบทดสอบ test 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 อันนี้คือ TeamSpeak สามนะครับ TeamSpeak สามอ่ะโอเคต่อไปก็ disconnect นะครับ ไปไป ไป zero ครับ zero ครับ zero zero นะครับ zero โอเคอ่ะเดี๋ยว test zero ครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบทดสอบ ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับโทษทีเปิดเสียงแบบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบทดสอบ
ครับเสียงจะใสนะครับ อะไรเสียงอะไรมันดัง โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมตัวเนี้ยเป็นรุ่นแท็บเล็ตนะครับ เป็นรุ่นแท็บเล็ตนะครับผม จอใหญ่มากนะครับ ก็ใครมีแท็บเล็ตอยากส่งมาทำก็ ส่งมาได้นะครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
นะครับเสียงดังฟังชัดนะครับตัวนี้ ก็จอใหญ่ๆฮะใครชอบจอใหญ่เอาไปติดรถไปประจำสถานีก็ จัดไปเลยครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ จบครับ